เอาละค่ะมากันที่ การจัดกิจกรรม Cleaning Day กันบ้างค่ะที่บ้านด่านนอกค่ะโดยมีหน่วยงานทางภาครัฐและก็ภาคเอกชนในจังหวัดสงขลารวมกันจัดกิจกรรม Cleaning Day นะคะที่พื้นที่บ้านด่านนอกชายแดนไทยมาเลเซียจัดกันแบบข้ามคืนข้ามวันทีเดียวค่ะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะในฐานะประตูสู่อาเซียนทางทิศใต้แล้วก็เป็นการทำความสะอาดพัฒนาบ้านด่านนอกถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่มีมาค่ะ และวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะหน่วยงานทางภาครัฐและก็เอกชนในจังหวัดสงขลานำโดยนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลารวมกันจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ด่านนอกไทยจังโลนประตูสู่อาเซียนค่ะรวมกันทำความสะอาดนะคะพื้นที่บ้านด่านนอกเขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมืองท่องเที่ยวชายแดนไทยมาเลเซียแบบข้ามวันข้ามคืนค่ะตั้งแต่เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาของคืนวันที่ สิบสาม มีนาคมซึ่งก็เป็นช่วงปิดด่านนะคะจนถึงเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ มีนาคมนั่นเองค่ะโดยเริ่มทำความสะอาดนะคะก็คือฉีดน้ำคัดทูแล้วก็เก็บกวาดพวกสิ่งปฏิกูลต่างๆตั้งแต่บริเวณบ้านด่านนอกสะเดาตัวเมืองบ้านด่านนอกไปจนถึงที่ด่านศุลกากรสะเดาระยะทางนะคะประมาณ สอง กิโลเมตรค่ะซึ่งก็เป็นกิจกรรม Big Cleaning Day ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่มีมานะคะของบ้านด่านนอกนั่นเองค่ะ โดยทางด้านนายนิพนธ์บุญญามณีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาได้ลาวาสำหรับกิจกรรมที่จัดขึ้นค่ะเพื่อเป็นการพัฒนาด่านพรมแดนสะเดาและก็พื้นที่บ้านด่านนอกให้สะอาดขึ้นพร้อมทางเป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่บริเวณด่านนอกสะเดานะคะซึ่งก็เป็นประตูแรกที่จะเข้าสู่จังหวัดสงขลาและก็ประเทศไทยและก็ยังเป็นการฟื้นฟูเกี่ยวกับบรรยากาศการท่องเที่ยวของบ้านด่านนอกด้วยค่ะให้รอบมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งเตรียมความพร้อมในการจะต้อนรับเทศกาลการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ของบ้านด่านนอกซึ่งจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เป็นปีแรกค่ะ
กิจกรรมหนึ่งที่เราต้องการที่จะสร้าง ประตูสู่อาเซียนของเราให้มีความสวยงามให้มีความสะอาดนะครับแล้วก็นักท่องเที่ยวมาแล้วประทับใจสงขลาเรานะครับเราถือว่าที่นี่เป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญมูลค่าส่งออกมูลค่านำเข้าในแต่ละปีเนี่ยผ่านด่านนี้เนี่ยร่วมสามแสนกว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราภาคีทั้งหมดเนี่ยครับได้ร่วมกันจัด
สำหรับด้านนอกพรมแดนไทยมาเลเซียนะคะก็ถือว่าเป็นประตูทางทิศใต้สู่อาเซียนในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวผ่านเข้าผ่านออกนะคะกว่าเซล้านคน และก็มียอดการนำเข้าสู่ การนำเข้าส่งออกนะคะสูงสุดในประเทศกว่าสามแสนล้านบาทแต่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะได้เกิดเหตุระเบิดนะคะขึ้นสามจุดด้วยกันในพื้นที่อำเภอสะเดาโดยเฉพาะที่บ้านด่านนอกซึ่งก็เกิดระเบิดขึ้นนะคะที่โรงแรมโอลิเวอร์และก็นักสุดทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวถือว่าซบเซาลงมาค่ะจึงจำเป็นจะต้องมีทุกภาคส่วนนะคะเข้ามาช่วยกันร่วมมือกันช่วยกันฟื้นฟูและก็จัดกิจกรรมสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้ลอบมาคึกคักมากยิ่งขึ้นหรือว่าให้ลอบมาคึกคักแบบเหมือนเดิมอีกครั้งนึงค่ะซึ่งขณะนี้ภาพรวมก็เริ่มดีขึ้นยอดนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียและก็สิงคโปร์เดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นและก็เชื่อว่านะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะกำลังที่จะถึงนี้นะคะก็บรรยากาศการท่องเที่ยวของบ้านด่านนอกก็น่าจะเข้ารอบสู่สภาวะปกตินั่นเองค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นที่บริเวณบ้านด่านนอกที่ถือว่าบริเวณนั้นปกติแล้วค่ะท่านผู้ชมเบียร์นิสพัฒน์นะคะเป็นแหล่งที่ว่านักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกเป็นจำนวนมากนะคะตอนนี้หลังจากที่เกิดเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับการระเบิดนะคะที่บริเวณบ้านด่านนอกจนส่งผลกระทบให้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่นั้นซบเซาตอนนี้หลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะก็พยายามฟื้นฟูนะคะพยายามทำให้บรรยากาศที่บ้านด่านนอกลบมาคึกคักลบมาให้เบียร์สะพัดลบมาให้นักท่องเที่ยวนะคะได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ